สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกมเดิมนะครับ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้เราก็ มาดูตัวของ Sky City กันนะครับ ว่าตอนนี้คือเรียกว่าผมก็ซื้อตัวของ แบบเพชรมาแล้วคือแบบฟรีแหละพูดง่าย <laughs> แบบฟรีมาแล้วร้อยอันนะครับ ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราเปิดฟรีเนี่ยจริงๆผมอยากไปถึงชั้นยี่สิบนะครับ ผมอยากรู้ว่าผมจะเสียเท่าไหร่นะ ผมก็มีสต็อกอยู่แค่นี้แหละนะครับ <laughs> มี เงินแค่นี้มาเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับ มีเอ่อลองขุดแบบ เนี่ยมาขายอีกแล้วทุกคนไม่ผมยังไม่ซื้อนะ ผมขออนุญาตไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันครับ เราจะเหมาชั้นจริงๆเหรอวะ โอ้ก็คงจริงอะ ก็คงจริงอะ เลือกของก็เลือกเป็นเอ่อนี่ละกันครับ เรียกว่าตีบวกผมยังตีบวกไม่ค่อยดีอะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมีปะ เฮ้ยไม่มาเลยเหรอ จริงปะเนี่ย มันหลบปะเนี่ยโอ้โหมันหลบชัวร์ผมสุดอีกแล้วอะทุกคน โอ้โหเหมาทุกชั้นนะเหมาทุกชั้น กิจกรรมเดิมเพิ่มเติมเหมาเหมือนเดิมเป๊ะ ของอร่อยเก็บไว้อันสุดท้ายนะ <laughs> ของอร่อย <sighs> อันเดิมมามา ตีบวกมา มา ไม่มีโอกาสที่มันจะหลุดมาก่อนบ้างเหรอ ไม่มีจริง มาทุกคน ผมว่าของฟรีน่าจะได้ไม่เกินชั้นสิบละมั้งคิดว่านะฮะแต่อย่างที่บอกทุกคนชั้นสิบต้องเหมานะครับชั้นสิบของดีหมดเลยต้องเหมาทุกคนอย่าข้ามนะต่อให้เจอก็ข้ามไม่ได้นะครับ อืมอืม มีไหม มีไหม ไม่มีพอดีล้างอีกแล้วเหมาชั้น ขุดเล่นหน่อย เป็นไงมั่ง เหมือนเดิม <laughs> โอ้โหเจ็ดชั้นเหมาหมดเลยอ่ะผมยังไม่เคยหลุดเลทเลยทุกคน มีใครที่โชคร้ายแบบนี้มาแชร์กันบ้างนะครับ อย่าให้ผมเป็นคนเดียวที่เป็นคนนั้นครับโอ้โหยันชั้นแปดก็ยังเหมือนเดิม ชั้นเก้ามาครับยังเหมือนเดิมไหมนะเหมือนเดิมไหมนะโอ้โหมาขายของไม่เอาเหมือนเดิมเป๊ะ โอเคทุกคนอันนี้ต้องเหมานะครับ นี่ครับของดีทุกอันนะครับบอกเลยต้องเหมานะครับอันนี้บอสมาแล้วเดี๋ยวผมก็ไปตีบอสแหละครับเดี๋ยวค่อยไปฮะ ปึ๊บปั๊บเหมาจริงๆแล้วโอ้โหไม่หลุดด้วยนะ ไม่หลุดด้วยฮะ ชั้นสิบเอ็ดมา น้องมาขายแล้วผมไม่เอาแล้วกัน <laughs> น้องมาขายของผมอีกแล้วอะ โอ้โห ไม่มีหลุดครับ โอเคทุกคนนะ ก็คือประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ทุกคนก็ผมว่าของฟรีก็อย่างอย่างผมเหมาทุกชั้นเห็นป่ะทุกคน ได้มาถึงชั้นสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าใครที่จะไปต่อนะ เตรียมเงินไว้เลยนะครับ เตรียมเงินไว้เลยว่าต้องเสียกันเท่าไหร่ทุกคนนะ ผมก็ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ ผมน่าจะเปิดต่อนะครับ ไปถึงชั้นยี่สิบแล้วกัน แล้วเดี๋ยวว่ากันว่าจะยังไงต่อนะทุกคนนะ ก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ ก็อย่างนี้อย่างที่เห็นว่าผมการันตีเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่การันตีมันผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าเราจะได้ประมาณชั้นสิบสองไม่เกินนี้นะฮะ ไม่เกินนี้ก็เต็มที่แล้วครับทุกคน ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับ ผมฝากทุกคนกดไลค์กด sub ติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะ ผมไลค์กดคลิปไปใช้สุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนฮะ